หลังจากที่เรารองพื้น ด้วยเชลเล็กขาวไป2รอบแล้วนะครับเราก็เริ่มเคลือบเงา นะครับในรอบแรก นะครับเป็นไม้ปุ่มเทพทาโร นะครับเล่มนี้เป็นมีดแร่นะครับมีมีดแร่3เล่มเล่มนี้เป็นเล่มที่1นะครับ ไม้ปุ่มเทพทาโรเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะหายาก ส่วนด้ามนะครับส่วนด้ามของเล่มนี้ก็เป็นไม้ปุ่มประดู่ นะครับก็จะเป็นในส่วนกระพี้นะครับติดแก่นเล็กน้อย นะครับก็มีสีสันและลวดลายที่ค่อนข้างจะแปลกตามาก นะครับ ฝังเหรียญครุฑที่ท้ายด้ามนะครับแล้วก็ทำกรอบนะครับด้วยไม้พยุง นะครับ ติดท้าย อันนี้เป็นเล่มที่2นะครับอันนี้เล่มที่2ของ มีดแร่นะครับ ก็พยายามทำ ลวดลายการยกซุ้มอะไรต่างๆนะครับให้มัน แตกต่างกันไปบ้างนะครับเพราะว่ามี3เล่ม นะครับเล่มนี้เล่มที่2ส่วนนี้อันนี้ก็คือด้ามนะครับด้ามของเล่มที่2นะครับเดี๋ยวช่างจะลงคลิปยาวตอนจบนะครับจะรีวิวให้ดูให้ชมใบ นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ชมคลิปสั้นไปก่อนนะครับเพิ่งจะ เคลือบเงารอบแรก นะครับอันนี้ก็เป็นไม้ปุ่มเทพทาโรนะครับส่วนตัวด้ามของมันอันนี้เล่มที่3นะครับเล่มที่3ของ มีดแร่ นะครับ เป็นไม้ชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับแต่สีสันลวดลายก็จะแตกต่างกันไปบ้างนะครับแล้วแต่ตำแหน่งแล้วแต่จุดที่เราจะเอามาทำเป็นชิ้นงานนะครับส่วนนี้คือด้ามนะครับเป็นด้ามของเล่มที่3นะครับ ก็จะมีการแกะลายเช็คเกอร์เพิ่มงานลงไปเล็กน้อย นะครับตามงานสั่งของลูกค้า นะครับ อันนี้เป็น มีดเหน็บนะครับเป็นมีดเหน็บนะครับ ขนาด8นิ้วนะครับก็ปุ่มเทพทาโรเหมือนกัน นะครับมีมีดแร่3เล่ม มีดเหน็บ1เล่มนะครับอันนี้เป็นด้ามนะครับต่อท้ายด้าม ด้วยปุ่มประดู่นะครับเป็นไม้ปุ่มประดู่นะครับที่ท้ายด้าม นะครับก็มีการแกะลายเช็คเกอร์นะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ2เล่มสุดท้ายนี้ นะครับมีดแร่1เล่มมีดเหน็บ1เล่มนะครับ แล้วยังมีขวานอีก1เล่มนะครับไม่ได้เอาลงคลิปเดี๋ยวจะลงคลิป